สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงชายแดนเสียงตชด.ออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียงตำรวจตระเวนชายแดนระบบ FM 105.0 เมกะเฮิรตซ์อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร พันตำรวจเอกรินวัฒน์ภูวัฒนติการผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 22 อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีทำหน้าที่ผู้อำนวยการสถานีมองนีไปพร้อมกัน มอบความสำคัญให้ผมธิติพันธ์ทองดีเจริญชัยดำเนินรายการครับเป็นรายการประชาสัมพันธ์หน่วยงานจากกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนนำเรื่องราวภารกิจหน้าที่การงานต่างๆของพี่ๆตชด.มาเล่าสู่กันฟัง เสียงชายแดนตชด.ตำรวจป่าผู้ภักดี สาระเด่นๆ5ช่วงรายการด้วยกัน1ภาพเก่าเล่าความหลัง 2ข้อคิดสะกิดใจ3ตระเวนข่าวชาวตชด. 4จ้องหน้าจอต่อหน้า1รายการช่วงที่5เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ไปช่วงแรกจากทางรายการนะครับ ภาพเก่าเล่าความหลังวันนี้ผมยังหยิบภาพจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับมาเล่าให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบโดยทั่วกัน เลือดเนื้อเสือไขความเป็นไปเป็นมา ของบ้านพี่เมืองนองเป็นจังใดครับผม ถ้าเว้าถึงการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษก็มีมากมายเฮาไปขุดพ้อเฮาไปขุดค้นได้ก็คือแหล่งโบราณคดีในจังหวัดศรีสะเกษนั้นพบว่ามีการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์เริ่มปรากฏมาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายนะครับ ตั้งแต่การค้นพ้อเหล็กพุ่นละครับตั้งแต่ยุคพุ่นละ อย่างเช่นว่าการทำภาพสลัก โดยการสลักลงไปในเนื้อหินเนี่ย เขาบอกว่ายังไงก็ต้องมีเครื่องมือที่เกี่ยวกับเหล็กมาสลักมาสกัดอย่างแน่นอน จึงสามารถทำกำหนดได้ว่า แหล่งโบราณคดีที่มีอยู่ในช่วงยุคเหล็กเนี่ยก็ประมาณ 3,000 ถึง 2,500 ปีที่ผ่านมา ชุมชนแหล่งโบราณคดีที่เป็นพื้นราบเป็นพื้นที่ในลักษณะ ดิน ในการทำมาหากินปลูกข้าวปลูกน้ำทั้งหลายนี่แหละริมฝั่งแม่น้ำมูล สาขาของแม่น้ำมูลก็มีลำน้ำเสียวลำน้ำเค็ม หรือเรียกได้ว่าอยู่ในเขตพื้นที่ของทุ่งกุลาร้องไห้อันนี้คือพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ หลักฐานที่พบจากแหล่งโบราณคดีในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลาย ในบริเวณนี้ได้แก่ภาชนะดินเผาที่เขาบรรจุกระดูกแล้วนำไปฝัง ในไหฝังในโอ่งดิน กระดูกและก็เศษชิ้น เนื้อดินธรรมดาเนื้อดินที่โดนเผา ลูกปัดสีน้ำตาลกำไลดินเผาดินเผาไฟตะกันขวานหินอะไรทำนองนี้นะครับ ที่จังหวัดศรีสะเกษก็มีพบหลายที่ชุมชนแหล่งโบราณคดีที่สำคัญแหล่งโบราณเช่นว่าบ้านโนนสูงตำบลหนองแคอำเภอราศีสไลย แหล่งโบราณคดีบ้านโนนสะแบงบ้านโนนจิก ตำบลโจดม่วง อันนี้ก็ใช่ แหล่งโบราณคดีบ้านโนนสูงบ้านซาดโง ตำบลโจดม่วง ศิลาอาดอันนี้ก็ใช่เช่นเดียวกันนะครับ แหล่งโบราณคดีที่บ้านโนนก้านเหลืองบ้านบึงหมอกน้อยตำบลเมืองแคนอำเภอราศีสไลยก็มีลักษณะของโบราณคดีที่เป็นเนินดิน แม่น้ำมูลไหลผ่านทางด้านทิศใต้ประมาณ4 กิโลเมตร ก็มีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางนะครับ124 เมตรนะครับอันนี้ก็ ไปพบหลักฐานนะครับ เป็นภาชนะดินเผาลายเชือกทาบ เศษกระดูกขวานหินและก็เศษภาชนะดินเผาต่างๆเยอะนะครับ มาถึงอีกแหล่งก็คือบริเวณห้วยแฮด ลำห้วยสาขาของแม่น้ำมูลตำบลทุมอำเภอเมือง ก็มีลักษณะแหล่งโบราณคดีที่เป็นเนินดิน รูปวงกลมลักษณะ พบหลักฐานสำคัญก็คือภาชนะดินเผา ลายคาดเชือกเช่นเดียวกันนะครับ ลายคาดเชือกนะครับแล้วก็มีสีนะครับเริ่มมีสีขึ้นมาแล้วนะครับมีสีแดงที่ภาชนะ ที่เขาเคลือบแล้วเอาไปเผา หลักฐานนี้สำคัญมากนะครับเนื่องจากว่ามีสภาพสมบูรณ์อยู่3ใบ มีกุดโมงกุดแคนแหล่งน้ำที่อยู่ใกล้เคียงก็มีความสูงระดับน้ำทะเลปานกลาง สูงจากน้ำทะเล120ถึง130 เมตรนะครับอันนี้ก็พบหลักฐานก็คือเศษภาชนะดินเผาและตะกรัน ก็แสดงว่าเป็นแหล่งถลุงเหล็กมาก่อน นั่นคือเรื่องราวของพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาต่อกันนะครับ ช่วงที่2จากทางรายการ ข้อคิดในการพัฒนาชีวิต เราใช้ชีวิตมาในปีนี้ก็จะครบปีละข้อคิดดีๆในการใช้ชีวิต มีชีวิตก็ต้องใช้ชีวิตแต่ก็ต้องมีข้อคิดเพื่อที่จะพัฒนาตัวเอง บางคนใช้ชีวิตเปลืองมาก ใกล้จะหมดปีแล้วครับท่านผู้ฟังครับ ขอบคุณทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาเลยนะ ขอบคุณเรื่องแย่ๆที่เข้ามาสอนให้เราเติบโต ขอบคุณทุกคนที่เดินจากเราไป หรือที่เราต้องเดินจากเขามา ที่สอนให้เราต้องรักตัวเอง และเป็นตัวของเราดีกว่า ขอบคุณความผิดหวังที่ทำให้พยายามมากขึ้น แม้มันจะเจ็บปวดบ้างก็ตาม ขอบคุณคนที่อยู่ข้างๆที่คอยกอดเราเอาไว้ ขอบคุณคำพูดที่ดีและไม่ดีทั้งหลายที่ทำให้เราได้เป็นคนเก่งมากกว่าเดิม ขอบคุณนะครับโอกาสที่ผ่านเข้ามาถึงแม้ว่าจะ คว้าไม่ได้บ้างคว้าได้บ้างหรือกำลังจะทำมันให้สำเร็จแล้วบ้างก็ต้องขอบคุณ ขอบคุณความทรงจำดีๆที่ทำให้เรามีความสุขในปีนี้ ขอบคุณความทรงจำแย่ๆที่ทำให้เราไม่ไปเจอกับมันอีกในปีหน้า และสุดท้ายขอบคุณตัวเราเอง ที่ยังมีชีวิตอยู่และก็อดทนจนหมดปี ขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณทุกอย่างและทุกคน คือข้อคิดดีๆในการใช้ชีวิตต้องขอบคุณธรรมชาติขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่ประเดประดังเข้ามามันทำให้ชีวิตของเรานี่มันแข็งแกร่งเพิ่มขึ้น ก้าวข้ามปัญหาได้รวดเร็วและก็ทันใจนี่แหละครับเขาเรียกว่าประสบการณ์ชีวิตจงออกเดินทางจงศึกษาจงหาความรู้ หากมีทุกอย่างพร้อมนะครับแม้ว่าเราไม่มีเงินมีรถมีบ้านมีทรัพย์ที่มากมายเหมือนเขาแต่เราสามารถแก้ปัญหาได้ นั่นแหละครับคือพรสวรรค์ที่ดีที่สุดมากกว่าเงินทอง ขอให้ทุกคนจงโชคดีนะครับมาถึงเรื่องที่บอกว่าใช้เท่าไหร่ ใช้เท่าที่ตัวเองเรามีนี่แหละ การใช้จ่ายเกินตัวย่อมทำให้เราเป็นหนี้เป็นสินใช่ไหมครับ เป็นการสร้างปัญหาอีกด้วย ไม่มีก็ไปหาหยิบยืมมา เป็นการสร้างปัญหาเราควรจะรู้จักการใช้เงินทองเท่าที่เรามี ต้องบอกก่อนนะครับว่าเท่าที่เรามี และก็ใช้อย่างเหมาะสมด้วย การปฏิบัติอย่างเหมาะสมอย่างพอเหมาะพอดี ย่อมจะนำพาชีวิตไปสู่ความสุขที่ยั่งยืนและก็มั่นคง และไม่สร้างภาระให้กับตนเองและครอบครัวในอนาคตอีกด้วย มีเท่าไหร่ล่ะครับมีเท่าที่มีใช้เท่าที่มี ในสิ่งที่มีหนึ่งก็ต้องประหยัดด้วยไม่ใช่ว่ามีแล้วก็ใช้ซะหมดนะครับมันก็หมดจริงๆแหละเวลาหามามันก็ลำบาก ก็ใช้ให้พอเหมาะพอดีนั่นเอง พูดถึงความรักนี้มันก็ต้องมีเหตุผลล่ะครับหากจะรักใครสักคนหนึ่งก็ควรที่จะต้องใช้เหตุผลในการพิจารณาถึงเหตุและผล และปัจจัยที่มันจะตามมา ในการที่จะครองเรือนด้วยกันไม่ใช่เพียงเพราะรูปร่างลักษณะภายนอกอารมณ์ทางเพศผลประโยชน์คำยุยงส่งเสริมจากผู้อื่นหรือเชื่อถือดวงโชคชะตาวาสนาลิขิตปัจจุบันนะครับคู่สมรสที่สามารถครองรักครองเรือนอยู่ด้วยกันจนเฒ่าแก่ หรือตายจากกันไปเป็นข้างหนึ่งเนี่ยครับมันก็มีจำนวน ลดลงอย่างน่าใจหาย การหย่าร้างมันเพิ่มขึ้น ปัญหาหนัก ของสังคมไทยในยุคปัจจุบันในยุคมือถือนี่นะครับ นั่นก็คือเด็กอายุต่ำกว่า15ปี นะครับตั้งครรภ์โดยไม่พึงประสงค์ละ ปีละมากกว่า 50,000 คนแล้วนะครับ และก็ยังมีจำนวนไม่น้อยนะครับที่คลอดลูกแล้วเอาไปทิ้ง แล้วก็ทอดทิ้งจนเสียชีวิตในที่สาธารณะ ก็เป็นข่าวมาให้เห็นอยู่เสมอ นั่นก็เพราะว่าเราไปเสพสื่อ นะครับมือถือนี่มีทุกอย่างแล้วครับผม สิ่งที่ยังไม่ได้เรียนรู้ โอกาสชีวิตยังมาไม่ถึงในวันนั้น แต่เราก็ไปเรียนรู้แล้วก็มาปฏิบัติและนะครับมาฝึกมาหัดมาปฏิบัติกันและผลสุดท้ายก็ต้องทอดทิ้ง มีมารหัวขนมาแล้วนะครับ อันนี้ก็ลำบากกับพ่อกับแม่ลำบากกับตัวเองบางคนถึงกับออกจากโรงเรียนไม่ได้เรียนต่อเสียเวลาเสียโอกาส นะครับสิ่งที่ควรมีนั่นก็คือเหตุและผล ที่สำคัญไปมากกว่าเหตุและผลก็คือการยับยั้งชั่งใจนั่นเอง ความรักมันต้องมีเหตุผลนะครับโชคดี ช่วงที่3จากทางรายการ ตระเวนข่าวชาวตชดวันนี้พี่น้องชาวตชดนะครับจะพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับไปเรียนรู้เรื่องโควิด เนื่องจากว่าตอนนี้เขากลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ หลายๆที่แม้กระทั่งจ้องหน้าจอต่อหน้าหนึ่ง หรือว่าข่าวคราวการเคลื่อนไหวการพูดคุยนักวิชาการต่างๆนี่แหละ แล้วก็พี่น้องประชาชนชาวไร่ชาวนาเขาก็รู้นะครับเรื่องนี้ ว่าโควิดมาอีกครั้ง มีการพูดถึงแนวโน้ม ในโลกในปี 2564 ว่ามันจะเป็นอย่างไร ส่วนใหญ่ก็ยังมองโลกในแง่ดีว่าปีหน้าเป็นต้นไปสถานการณ์โควิด -19 ของโลกก็จะผ่อนคลาย เนื่องจากว่าเรามีวัคซีนที่ผลิตออกมาได้ในขณะนี้ ผลิตออกมาในหลายประเทศนะครับที่ทำได้ มีหลายคนท้วงติงว่าอย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าโควิดมันจะหายไปจากโลกนี้เพราะเชื้อตัวนี้มันกลายพันธุ์ได้ง่าย มีการพัฒนาสายพันธุ์ออกไปอย่างหลากหลายในภูมิภาคต่างๆวัคซีนที่ผลิตออกมาแบบใช้กันทั่วโลกนะครับ อาจจะใช้ได้กับสถานที่แห่งหนึ่งเท่านั้น แต่อาจจะไม่มีประสิทธิภาพกับอีกประเทศหนึ่งก็เป็นได้ อีกซีกโลกหนึ่งก็เป็นได้ รวมทั้งวัคซีนที่ผลิตในวันนี้ อาจจะใช้ไม่ได้ในเดือนหน้าเพราะไอ้เจ้าเชื้อโรคเนี่ยนะครับมันขยายมันกลายพันธุ์ไปแล้ว แต่ที่น่าจะนำมาถกกัน ในวงพูดคุยต่างๆก็คือเราจะใช้ชีวิตยังไงในขณะที่มีโรคโควิด -19 อยู่ในวันนี้ ดังข่าวที่ปรากฏนะครับในประเทศไทยวันนี้ก็ติดโควิด -19 ไปหลายร้อยคนละ ยังมีความเชื่อกันว่า มีหลายคนที่ยังไม่ได้มาตรวจ และพร้อมที่จะขยายกระจายไปติดผู้อื่นเนี่ย การที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ในหลายคนออกมาพูดเรื่องนี้ มีการผ่อนปรนมาตรการให้นักท่องเที่ยวเข้ามาจับจ่ายใช้สอยเพื่อเศรษฐกิจของประเทศ มันจะได้เดินอีกต่อไปเงินจะได้สะพัดคนเข้ามาก็นำเงินมาใช้ เราอยู่ในประเทศก็ไปเที่ยวเงินกำลังจะหมุนไปคนไปท้องไปปากไปเงินในกระเป๋าก็ใช้จ่ายไป ทำให้ประชาชนจำนวนไม่น้อยนะครับมีการผ่อนคลาย ในแบบของตัวเองนะครับโอ้รัฐบาลท่านเปิดแล้วอีกหน่อยก็คงเศรษฐกิจดี เพราะคิดว่ารัฐบาลยังผ่อนปรนมาตรการที่เคยเคร่งครัด แต่มาถึงวันนี้นะครับมันยังไม่ใช่ มีชาวต่างชาติโดยเฉพาะแรงงาน มาจากประเทศเมียนมา อาจจะมาถึงหลักล้านนะฮะ หลักล้านคนนะครับไม่ใช่น้อยนะฮะแรงงานเพื่อนบ้านเหล่านี้มาอยู่นานแล้ว ถ้าไม่เดินทางเข้ามา ก็คงไม่เสี่ยง ยังสามารถทำงานช่วยพยุงเศรษฐกิจของเราได้ แต่ถ้ามีเจ้าหน้าที่รับเงินเล็กๆน้อยๆปล่อยให้เข้ามาแรงงานข้ามแดนข้ามชาติ หลับหูหลับตา กับค่าเงินเพียงเล็กน้อย เราก็จะได้ไม่คุ้มเสียครับ รับเงินใส่กระเป๋าเพียงไม่กี่พันบาทแต่ประเทศชาติเสียหายเกินกว่าที่จะประมาณได้แล้ว อย่ามีเช่นนั้นเลยนะครับ มีกลุ่มจากทางเฟซมีข่าวจากไลน์บอกว่า จีนเป็นประเทศที่ลำบากยากแค้น สุดฤทธิ์สุดเดชเลยนะครับในยุคของโควิด -19 แต่ทำไมจีนรอดมาได้อย่างสบายเลยครับ ก็ขอเรียนให้กับสมาชิกแฟนรายการของเราทุกคนนะครับเสียงชายแดน ได้ทราบว่าจีนรอดเพราะมาตรการของเขาน่ะมันเข้มงวดกวดขัน ไม่มีการยกเว้นอะไรเลย เมื่อมีคนละเมิดก็ต้องลงโทษกันในเดียวนั้นเลยครับเชือดไก่ให้ลิงดูเลย ถ้ามีไม่แสก็ตีโลดว่าใช่ไหมครับ เรื่องนี้นะครับก็สามารถเรียนย้ำซ้ำๆจากประสบการณ์ของตนในแต่ละครอบครัวได้ เห็นข่าวเขามาเห็นวิธีการของเขาเราก็เรียนแบบได้ในสิ่งที่ดีใช่ไหมครับ จีนเป็นประเทศที่ยอมเจ็บแต่จบ ง่ายๆเลยนะครับไม่ใช่อิอิอะอะเหยาะเหยาะแยะแยะ ยิ่งตำแหน่งใหญ่ยศใหญ่ก็ต้องปฏิบัติตาม มาตรการอย่างเคร่งครัดนะครับไม่ใช่ว่าแหม ลูกพี่มาอ้าวโค้งให้เชิญเลยครับเชิญเลยครับ ผ่านโดยง่ายอย่างนี้ก็โควิดมันก็เข้ามาง่ายแหละครับฝรั่งมังค่าเขาโจมตีจีน เมื่อเห็นภาพการจับกุม ผู้คนที่ไม่สวมหน้ากากอนามัยในที่สาธารณะนะฮะหรือว่าเห็นภาพการกระชากลากถูผู้คนที่เดินเพ่นพ่านอย่างประมาทในกลางถนนอันนี้จีนก็ทำจริงๆบ้านเราก็ได้ตัวอย่างเห็นไหมครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นเขาอยู่รอดเราก็ต้องเรียนรู้ ให้เร็วเพื่อที่จะอยู่รอดเช่นเดียวกันนะขอรับ มาถึงช่วงจ้องหน้าจอต่อหน้าหนึ่งนะครับสาระเด่นประเด็นดังจากหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์จากหน้ารายหน้าเฟสวันนี้มีอะไรบ้าง ไปดูกระทรวงสาธารณสุขโดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.นะครับโดยนายแพทย์พูนลาภฉันทวิจิตรวงศ์ เลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาได้ลงพื้นที่ห้างสรรพสินค้าต่างๆ4แห่งในจังหวัดนนทบุรี เพื่อรณรงค์ให้พี่น้องประชาชน ที่ต้องการซื้อของขวัญในเทศกาลปีใหม่นะครับกระเช้าของขวัญเนี่ย ซึ่งมีสัญลักษณ์ในการโภชนาการอย่างถูกวิธีเนี่ย และก็เพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นของผู้รับด้วย เนื่องจากปัจจุบันมีการผลิตผลิตภัณฑ์สุขภาพออกมาจำหน่ายโอ้โหไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะครับเยอะแยะมากมายไปหมด นะครับน้ำผลไม้ก็วางขายกันเกลื่อนเลย กินแล้วก็รักษาโรคนั้นนี้ได้แหมมันเยอะไปจริงๆนะครับ เนี่ยกลัวว่าจะไปซื้อผลิตภัณฑ์เหล่านี้แหละนะครับ มาเป็นของขวัญของฝากในปีใหม่ ก็ดูด้วยนะครับว่ามีอย.อาหารและยาไหมผ่านไหมเขาตรวจหรือยัง มันมีในตลาดมากมายแล้วก็มีการโฆษณาแอบอ้างสรรพคุณได้ต่างๆนานาสำนักคณะกรรมการอาหารและยาได้เร่งดำเนินการทุกวิธีทางเพื่อกลั่นกรองให้ผู้บริโภคได้รับผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน รวมทั้งสร้างเครื่องมือให้กับผู้บริโภคได้เข้าถึง ข้อมูลข่าวสารด้านการผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ ได้ของดี เป็นเครื่องมือที่ผู้บริโภคสามารถเข้าถึงได้ง่าย มีการตรวจสอบเลขอย.ตรวจเรื่องราวในโลกออนไลน์ ที่เราเช็คแล้วชัวร์ชัวร์แล้วก็แชร์นะครับและข่าวสารเตือนภัยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพ ที่ส่งตรงถึงมือผู้บริโภคเป็นประจำ อันนี้ก็ดีมากเลยนะครับแต่ทุกวันนี้นะฮะเขาแบนนะครับเขาไม่ให้ใช้ ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้นะครับแต่ข่าวมันไม่ถึงพวกเรา ถ้ามีข่าวออกมาอย่างนี้โอ้มีช่องทางในการรับข่าวอย่างนี้ก็ดีมากเลยนะครับ เช่นการเลือกซื้อหน้ากากอนามัยอย่างนี้เจลแอลกอฮอล์ ที่มีคุณภาพดีได้อย่างไร คุณภาพดีมันเป็นอย่างไร รวมถึงวิธีการดูแลป้องกันตนเองในช่วงที่เว้นระยะห่างอย่างปลอดภัยเว้นขนาดไหน ใส่หน้ากากอนามัยไปแล้วนะครับยืนคุยกันนี่ต้องห่างกันกี่เมตร ต้องเรียนรู้นะครับมันฟุ้งมันกระจายอย่างไร นี่แหละครับคุณภาพชีวิตมันจะได้ดีขึ้น มาถึงกระเช้าของขวัญปีใหม่พบว่ามี3ปัจจัยที่เราต้องดูนะครับ1ก็คือวันหมดอายุอันนี้เห็นทุกปีได้ยินทุกปีมีข่าวทุกปีนะครับว่าเอา ผลิตภัณฑ์ที่หมดอายุแล้วนะครับ มาบรรจุในหีบห่อ แล้วก็เอาออกจำหน่าย ขายไม่หมดนะครับภายใน1เดือนอย่างนี้โอ้ยหมดอายุแล้วนะครับ2ครับคุณภาพของสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ในกระเช้า ต้องมองดูด้วยตานี่แหละ 3. คุณค่าทางโภชนาการเวลาเรากินแล้วเราได้ประโยชน์อะไร และปีที่ผ่านมากระทรวงสาธารณสุขได้ให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัยโดยเน้นให้ผู้บริโภคสังเกตวันหมดอายุของผลิตภัณฑ์นั้นเป็นหลักเลย ใครที่ป่วยด้วยโรคเรื้อรังอย่างเช่นว่าโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงโรคไขมันในเส้นเลือดอย่างนี้นะครับ มีสถิติผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องดังนั้นการเลือกซื้อกระเช้าของขวัญปีใหม่ควรจะต้องคำนึงเรื่องสุขภาพเป็นสำคัญนะครับ ไม่ใช่ว่าโอ้ยเราเป็นเบาหวานอยู่เอาซื้อแล้วไปให้โลดมาซะนะครับกินก็กินบ่กินกันแล้วนะฮะซื้อไปให้เรากินนี่เลยครับเบาหวานขึ้นได้บาดนี่นั่นแหละครับ ของขวัญนะครับมันจะเป็นของถือหายเด้ <laughs> ดูแลครับ ปริมาณน้ำตาลไขมันโซเดียมอะไรพวกนี้นะครับ อ้าวใกล้ปีใหม่แล้วครับเราท่านก็จะซื้อของฝาก ของตอนดูให้ดีนะครับส่วนมากก็กระเช้าสำเร็จรูปนี่แหละครับตามห้างสรรพสินค้าต่างๆเนี่ย มันง่ายหรือไม่งั้นก็มาซื้อผลไม้ที่อยู่ ริมถนนเนี่ยนะฮะหิ้วไปหิ้วไปแล้วไปฝากเลยนะครับ บางทีก็ กลุ่มของเครื่องดื่มกลุ่มผลิตภัณฑ์นมกลุ่มอาหารสำเร็จรูปอย่างนี้นะครับ มันหมดอายุผลไม้ก็จะจวนจะเน่าแล้ว ต้องใส่ใจด้วยนะขอรับขอให้ทุกคนนะครับ ตรวจตราดูให้ดี ง่ายๆเลยครับปลูกที่บ้านนี่แหละโตเร็วทำง่ายไม่ยาก ครบทั้งมะเขือเปราะมะเขือยาวมะเขือพวงมะเขือม่วงมะเขือคืน มะเขือไข่เต่าและก็มะเขือเทศด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ว่ามีวิธีการยังไงบ้าง เราทำเป็น สวนครัวเล็กๆนะ เราก็จะได้เก็บกินบ่อยๆนี่แหละครับมะเขือนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยในสวนครัวนั้นๆและก็มีหลากหลายสายพันธุ์ให้เราเลือกได้ จะลวกจะจิ้มจะกินสด มันก็ง่ายนะ ถ้าอยู่ใกล้ๆบ้านนะครับ เดินลงบันไดไปก็ไปเก็บได้แล้วครับจะต้มจะผัดจะแกง ยิ่งไปเก็บมาใหม่นะครับกรอบอร่อยถูกปากบ้านเรา ถูกปากคนไทยพูดง่ายๆนะ ยิ่งมีลาบแม่นบ่ครับ <laughs> มีลาบมีป่นนี่กินกับมะเขือเนี่ยโอ้ยคักขนาดนะฮะมะเขือเปราะ จนทำให้หลายคนนี่ติดใจนะครับ ต้องมาปลูกผักกินเองเนี่ยหนึ่งครับผมจะพาปลูกมะเขือเปราะนะครับมะเขือเปราะ มะเขือเปราะนี้เป็นพืชล้มลุกทรงพุ่มขนาดเล็กลำต้นตั้งตรงผิวเรียบไม่มียาง บ่มีหนามครับ ใบทรงหัวลูกศรปลายใบแหลม โคนใบมนออกดอกตามซอกใบ รูปกงล้อ ไม่มีกลิ่นนะครับมีทั้งสีขาวและสีม่วงนะมะเขือเปราะม่วงก็มีครับ ส่วนผล ทรงกลมเรียบเนื้อแน่นกรอบ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีเขียวล่ะ แต่ก็อาจจะมีสีขาวปนมาบ้าง หรือสีม่วงนะฮะตามสายพันธุ์ เนื้อด้านในก็ เป็นเมือกแล้วก็มีเมล็ดเยอะนะครับอันนี้คือมะเขือเปราะ วิธีปลูกครับทีนี้ครับ เริ่มจากการเตรียมแปลงถ้าไม่มีแปลงก็เอากระถางนี่แหละครับผสมปุ๋ยคอกเข้าไปปุ๋ยหมักเข้าไป หรือปุ๋ยเคมีหรืออะไรใบไม้นะครับตามที่เราหาได้นะครับ เอาไปหมักไว้นะครับแล้วก็ทิ้งไว้สัก 7-10 วันต้องผสมก่อนนะผสมก่อนนะครับจัดแปลงจัดดินซะก่อน จากนั้นก็ เอามาผสม3ส่วนเลย นะครับเราหมักดินเรียบร้อยครับเอาปุ๋ยคอกมาเอาแกลบดำมา ดินให้เรียบร้อยจะเป็นแกลบจะเป็นทรายก็ได้ครับเอามาผสมกันแล้วเอาลงในถาดเพาะกล้า ก็หยอดเมล็ดลงไป คอยรดน้ำตอนเช้าคอยรดน้ำตอนเย็น ถาดมีไหมถ้าไม่มีก็ไปซื้อครับไม่ยากครับ ถาดละไม่ถึง15 บาท20 บาทนะฮะ ถาดถูกๆมีเยอะเลยนะครับผม คอยรดน้ำเช้าเย็นจนกล้ามันมีใบจริงขึ้นมา 3-4 ใบ หรือมีอายุ 15 วัน แล้วก็ค่อยย้ายลงไปปลูกนะครับที่เราเตรียมดินไว้นั่น อย่าลืมกลบดินแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มด้วยนะครับหลังจากการปลูกโดยมะเขือชนิดนี้ชอบน้ำมากนะครับมะเขือเปราะ ช่วงแรกก็ควรจะรดทุกวัน ทั้งเช้าและเย็นหลังจากนั้นก็ค่อยๆลดลงไป เรื่อยๆนะครับจนเหลือประมาณ2วันต่อ1ครั้งนะฮะก็สังเกตดินนะฮะหน้าดินถ้าแห้งเราก็ไปลดถ้ามันชุ่มชื้นอยู่ก็ปล่อยไป อายุในการเก็บในการใช้งานนะครับใช้ได้นานเลยทีเดียวเกือบ3เดือนนะ65วันถึง90วันต้นกล้าก็จะแก่แล้วก็เก็บทิ้งไปนะครับนั่นคือการปลูกมะเขือเปราะ <laughs> ไม่เข้าใจตรงไหนครับ พันธุ์เหรอ พันธุ์ก็ไปหาซื้อได้นะครับตามร้านขายโดยทั่วไปนี่แหละนะครับขาย ผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตรนี่แหละครับ ขอบคุณชาวนาที่ปลูกข้าวเรากินความสุขของชาวนาคือความสุขของแผ่นดินรักเธอประเทศไทยผมธิติพันธ์ทองดีเจริญชัยจากลาโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ